ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่ได้เห็นเถียงนาหลายมื้อแล้วพี่น้อง ขอมีแต่ไปกับไป สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ทั้งเมืองไทยเมืองลาว แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิลงมือเกี่ยวของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ พ่อกับลูกเกี่ยวได้ไฮ่หนึ่งแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็หน้าเถียงนี่ก็ก่อยแหละพี่น้อง มีแต่ไปกับไป ว่านี่ก็ไปซอยแม่มินนี่ ลูกชายก็ไปห้องเจ๊ดำ สิมากินข้าวเช้า ก่อนสิลงอีกรอบสองเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีตำ มีหมากถั่ว แล้วก็ลาบหมูน้ำตก ฝีมือพอดีแท็กพี่น้องเอ้ย ตำหมากถั่วก็สิเป็นฝีมือพอดีแท็กอีกคือเก่า บ่ได้อยู่ใส่หลายมื้อแล้วให้ใส่แน่ มื้อนี้ก็สิมีข่าวดีเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมแล้วก็ลูกชายเนาะพี่น้อง อ้าว เก็บกินขี้ตีนตัวเอง เอาใส่โลด มันสิบ่แซ่บ เห็ดเผ็ดๆ โย ไปตาโคกสิรู้แท้เนี่ยฮะ สบายดีวันสดใสพี่น้อง สบายดี สบายดีวันอาทิตย์ วันหยุด วันหยุด แต่เฮาน่ะบ่หยุดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีวันหยุดเลย ป๊าดที่โธ่ บุกอะลีล้อ มีแต่ไปกับไปพี่น้องเอ้ย กลับมานาตัวเองแล้วลงเบิดแล้วไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย นาทุ่งใต้กะสุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ก็อยากให้มันแล้วมันทั่วซะเนาะพี่น้อง เวลาไปทางใดกะจั่งสิสบายใจแน่
ไผจะเกี่ยวมาเด้อ
ในใส่ละลูกชายนะ ถ้าละขึ้นบ่ พ่อขึ้นมาตำหมากถั่วก่อนพี่น้อง ผู้ลูกชายยังเกี่ยวข้าวอยู่ท่าผู้ บาบๆอยู่ ตำเบิดบ่
บ่
ตำเบิดนั่นแหละ จงว่ายังมันสิเหี่ยว
กินกับลาบนี่
เหรอ
อัน
<coughs> ใช้ปุกปลาแดกปรุงเด้
เด่น
เอาไผเอาปลาแดกปรุงเข้าไปเฮ้ย
หมดแล้ว เอาใส่หลายๆหรือเปล่า
บ่ กินหน่อยๆ หยุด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  เออ เออ เอาใส่มาละ เออ
น้ำตาลนะบ่
กินหน่อยลงเลยได้ค่ะท่านผู้ชม นี่น้ำตาล
นี่ปืนปลาแดกก่อน
บ่แม่นบ่ตัวนั้นน่ะ กระปุกยังตัวนั้นน่ะ
บ่ทันได้เบิ่งเด้อ
ปลาแดกปรุงเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกมาเถียงสองสามมื้อ สามสี่มื้อ
ตัวนี้หอมกว่า
หอมกะใส่ ต้องมีพิสูจน์ด้วยเหรอ
สองบ่วงเนาะ โอเคแล้ว
อีก เออ โอเค โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาแดกอันหอมๆเด้ ไขออกมาตึงโลด น้ำตาลค่ะ น้ำตาลกับมะนาว น้ำตาลก็มีแต่หมด
เนาะ
หมดก็กินโลด ลงท้องโลด อันนั้นแหละวิตามิน หยุด โอเค เป็นตาแซ่บอยู่
ปลาบ่ใส่เลย
บักนาว
เดี๋ยวมันเค็ม
ใส่บักนาว
เพียงหนึ่งโอเคแล้วเนาะ
ลอยเอ้ยเอิ้นอ้ายคิดว่าไหมลูก นี่พี่น้อง ตำหมักถั่วฝีมือพอดีแท็กพี่น้อง โดนๆได้สิได้กินทีหนึ่งได้ โอ้ย เออ มาพี่น้องบ่เว้าหลายอย่าห่างเนาะมาเซอร์ไพรส์ลูกชายก่อน
ชัวร์แล้ว
ว่ามีหยังเซอร์ไพรส์ มาพี่น้องมาลูกชายกับเขาเฮียนม.4พี่น้องยังบ่มีเฟซมีไลน์ <laughs> ว่าจะให้ม.5 ม.6พู้นเลยวะอยากสิให้เล่นโทรศัพท์ พอแห้งเนาะพี่น้อง
ผู้สาวก็ถามหาเฟซออนไลน์อายหมู่เลยเนาะพี่น้อง มีหมู่มีคู่เลย
มาพี่น้องมาแซ่บนำกัน กินอยู่หม่องขี้ไผ่เลยบ่ต้องย่อเข้ามาดอกกินอยู่หั่นละ เออกินคาถี่เลยไม่ได้ซ้อนะ กินแล้วก็ลุยเวียกลุยงานต่อพี่น้องเอ้ย
ที่
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
สบายดีคนหนึ่งพี่น้อง
มันดูลูกชายใหญ่ก็พอแล้วมาพี่น้องมา
มาเด้อ
มื้อนี้ฮักก็มาเกี่ยวข้าวหน้าเฮา
กินข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย
บ่
เมื่อวานบางห้ามเกี่ยวอะไรจังให้ของปลาดำ
ให้เดียว
หาเดียวให้บางใหญ่
อืม
โอ้
เขาเจ้าพาลง
มื้อนี้แล้วบอกปลาดำ
แล้วแล้วคำแม่เขาไม่อินลงนำ
ส่งเฮาพี่น้องเอ้ยใส่ส่งยีนพี่น้อง
เงียบไป
ยีนกระเทินเด้อเพราะว่าเฮาสักส่งตัวเฮาหนุ่งเฮ็ดเวียกนะพี่น้องเอ้ย
เงียบไป
ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สักกางเกงตัวหนุ่งเฮ็ดเวียกเบิดพี่น้องเอ้ยบ่มีส่งหนุ่ง ก่อนสิกินข้าวกับเซอร์ไพรส์กับพี่น้อง
สะพาย หรือ
เซอร์ไพรส์นะใส่เลย
ลูกไผ่ลูกไผ่
พี่น้อง เงินใครเอ่ย
มันมาเลย
แทนแทนแทน
บ่มีเงินไผก็เงินเฮานี่แหละ
ใบยังพี่น้อง
มีเจ้าของ
อ่ะจับน้ำกันเบิดสุคนดูอ่ะจับน้ำกันเบิดสุคน
ขอบใจเด้อ
บังฮามขอบคุณป้าใจดีทางฝั่งไทยไว้ เรามาส่งมาให้วันเกิดบังฮามได้นี่นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าฝั่งไทย ขอบคุณหลายๆที่
โอ้ยเป็นไปผมอีลาแล้วนกน้ำมามั้ง
ฝากเงินมาให้
ถ้าอยากได้
ให้ผม
ผม
ให้หนูก็ได้ขอให้ป้าอันให้พรป้าได้ไหม
ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮงให้มั่นให้ยืน ให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธ
สาธุอีหุลาได้ให้พรป้าเด้ออ้าวเขาจีตก
เอาอะไรกิน
อันนี้ป้า ทางฝั่งไทยเนาะส่งมาจัดงานให้งานวันเกิดน้องดีแท็กนั่นแหละย้อนหลังเนาะ เพิ่นกะ เห็นในคลิปแล้วก็เพิ่นก็ทักมาแล้วก็เฮาก็สิไปเฮ็ดธุระให้เพิ่นอีกเนาะพี่น้อง เพิ่นฝากมาละ1,000ก็สิไปเฮ็ดธุระให้เพิ่นนำนี่ก็บอกบ่หลายเด้อเนาะพี่น้องก็อีก1,000นี่ก็ ทางฝั่งไทยคือกันเนาะเพิ่นมาให้ อัน เลี้ยงเด็กๆนั่นแหละในโรงเรียนแต่เฮาก็สิ ขอเฮ็ดเวียกก่อนจักหน่อยเนาะเฮาจังสิจัดการพี่น้อง1,000ว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้อง รอลุ้นกันคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ แต่อันนี้สิเฮ็ดธุระให้พี่ก็เฮาบ่ได้บอกดอกเดี๋ยวสิส่งคลิปไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะว่าธุระอีหยัง ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อ อันผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองคนทั้งฝั่งไทยที่เมตตาน้องดีแท็กที่เมตตาครอบครัวเฮา จะเบิ่งยัง
ก็เว้าเลยไหม ข้อยก็ฟังเจ้า
เบิ่งอยู่ได้ เขินได้นี่ห่วย <laughs> ตบสาย เอาพี่น้อง ขอกินข้าวก็หิวแหละ
บ่
เฮาก็สิจัดการนะพี่น้อง ย่านเพิ่นรอ เฮาก็เพิ่นฝากมาแต่หลายมื้อเลยแหละ ตั้งแต่เฮาไปบ้านบ่าวตายพุ่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยวสิจัดการให้เพิ่นรอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็วันจันทร์ เดี๋ยวรอก่อน แล้วก็สิมีเซอร์ไพรส์อีก สงสัยพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ว่าผิดว่าถืกก็กราบขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ติเตือนทักติชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
ขออภัยหลายเด้อ ขะน้อยอยากข้าวแฮง
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย สวยเลย โอ้ ไปใส่วะ ให้เอาอกมือจกให้อยู่ เจ็บเสือนี่แหละ
กินกะล่าเนาะ
อีหล่านั่น อีหล่าน่ะกินกับแม่ใหญ่แล้วบ่ อีลอย อีลอยคือบ่ให้พรป้าซะ ให้มึงดูว่ามึงดู
ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮง
บ่สุขุสุคนเด้อป้าป้า
สุขุสุคนเด้อป้า
ป้า ป้าทุกๆคน
ป้าทุกๆคน
เบิ่งดูอีหล่าเห็นไหมทุกคนอยู่บ่ลูก
สี่นาทีแล้ว
กินคำเดียวก็แค่โลด
เอาสากมา งัดลง
งัดมาตาคือได้เมียใหม่กันแล้วนะพี่น้องเนาะ แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ฝีมือพ่อที่แซ่บเนาะ
ไม่เอา นี่ห่อตำ
ห้ามล้างหน้าอยู่บ่ตื่นมา
บอกมาแต่เช้ามาได้ล้างมันเย็น
เฮาก็บ่ได้ล้าง
อย่าเพิ่งไปมีผู้สาวเด้อ เฮียนมันจบซะก่อน เฮียนมันจบแล้วก็บวช บวชจังเบียด
บวชจังเบียด
รู้จักกับเจ้ายา <coughs> ป้าว่าเฮียนให้สูงๆเด้อค่ะ ยังแท็ก
ช่วยสมเพิ่น สมผู้ใหญ่
สมเพิ่นฮักเพิ่นแพง
ฝากเงินมาให้เฮียนแล้ว เป็นทุนการศึกษา ตั้งใจเฮียน
เขาก็ได้จะมีเงินให้เฮา
คันบ่ฟังคุณพ่อคุณแม่นะ ผีแก่เข้าหม้อนรก
แล้วสิไปส่งเฮา
พ่อเขาว่าบ่ให้ไป เขาว่า
อ้าว อยู่ไว้
อยู่เถียงเขาว่า
ส่งอยู่
ให้อ้ายไปส่ง อ้ายไปส่ง
ส่งอยู่ไหน
ย่านเวียดจับไป สิไปได้ผู้เดียว
พ่อบ่ให้ไปผู้เดียว
ลงไปหาบักแทน
แทนมา
ลงไปหาอีแทน
บ่ได้ล่มบ่
ลบ
หลบได้เลย
ล่มตัวนี้
อันนี้ก็ล่มไก่ง่วนเนาะ
นั่นนี่แหละ ไม่น่าไม่พลาด
อยู่หน้าใต้นะมันมีไห่หนึ่งโหลดเขาลง
ลอยคือเห็น
มือบ้านนี่น่ะ
รถไฟลงลูก
เห็น
เขาเจ็บเยอะ
โหลด
เห็นห้อย ลูกไปแล้วนะ
ว่าเพิ่นออกเลาะหน้ากับพ่อแม่
เนาะ เรื่องของ
อาหารนะ
ไม่เอาอีกที่เครื่องมาผ้าเราบอกว่าเราบอกกินเครื่อง เอ้า เป็นปีเครื่องระเบิด
เดี๋ยวแม่สิถามป้าเขาก่อนป้าบ่เอาเลยค่ะเขามา
ว่าเราบอกกินเครื่อง
เนาะ เดี๋ยวถามป้าเขาก่อน
นี่
จะยอมมาคนเดียวบ่
พอเคยเอาเพลง
ฉลาดเนาะเฮ้ย
อ้าวมันหนักเนาะ
อ้าวคือบ่กินบ่
เขาแทบ
เครื่องเปียกอะไรเดี๋ยวผมจังนักแห้ง บ้านนี้ก็ตาก
แซ่บค่ะ
ก็ตากแล้วมันแห้ง มันแห้งก็ย่อกับเบาเนี่ย ว่ายเขาอายของไผ่ เขามา
ว่านเขาว่าลุงแม่เอาลูกไปเขาลง เอาเกี่ยวเขาลง
จะมันออกมาแล้วเบิ่ง
เขาก็ออกจากกระสอบมันเต็มกระสอบเขามันก็เตือน
เดี๋ยวรออย่าแก้เสือขันยาวนะลูกเด้อ อากาศลมหนาวเราได้พี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพกันเด้อบ่สุคน มานั่งเบิ่งกล้องกับแม่เห็นไหม เพราะว่าน้ำปลาลูกเพิ่น
8 นาทีแล้ว
อีก3 ปี
ถามปลาลุงมึงดูปลาลุงกินข้าวบ่สุคนละบ่
ไปลุงกินข้าวไว้ทุกคนนะบ่
น้องก็กินนะบ่ได้กิน
กินนี่ กินอันนี้
เช้านี่เขาจะไปเปิดตู้ซักผ้านึกว่าจะเปิดสวิตช์ไฟฮะ สวิตช์ไฟบ่เปิดฮะ ก็ ไปหลอกเบิ่งว่ามันเป็นหยังเขาเปิดสวิตช์ไฟบ่ ไปเบิ่งสวิตช์ไฟว่าบ่ได้เปิด
เอาไปเปิดเนาะเขาก็
ສົ້ມຊີ້ນຍັງນັ້ນ.
โอ้ หลานของเขามา พี่น้องของเขามา บักแคน มาไง
มาแต่เช้า กายไปแต่เช้า
เขาสิแล้วอยู่ดอก เพราะว่าน้องเอิญกับแม่
ป้าลุง
เขายกไป
เขาสมัยเขา
แล้วเบิดแล้ว
เขาเป็นคนจะว่าอยู่บ่
แล้วเบิดแล้ว
มาสอง
ยังแต่คนเมือแล้ว ยังจะปั่นกับคนเมือ
มาสองไฮ่
อ้าว ว่านเขาอะจ้างคน
จ้างไหมฮะ
พี่น้องเขาจ่ายเอง
มาสับที่กัน
9 นาทีแล้ว
โดย โดย ลาป้าลุงนะแม่ ลาเนี่ย
ลาเลย เลย
ลาเด้อป้าลุง
พ้อกันคลิปหน้า
พ้อกันคลิปหน้า
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตามช่องแม่เจ้สายแดกแน่เด้อ
กดติดตามหนูนำ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์แม่เจ้สายแดกแน่เด้อ
ต่อไปเฮาก็สิเฮ็ดต่อแม่เจ้สายแดกนี่ละ อ่ะ อีหล่าให้สิได้เฮ็ดกับอ้ายฮะ แบบแม่เฒ่าก็
เฮาเฮ็ดบ่เป็น
ฝากเบิ่งฝากชมไปตลอดเด้อป้าลุง อย่าถิ่มอย่าปะเด้อ
ฝากเบิ่งฝากชมไปตลอดเด้อป้าลุง อย่าถิ่มอย่าปะเด้อ
ฮักน้อย
ฮักน้อยๆๆ
แต่ฮักนาน
แต่ฮักนาน
ๆ ลาเด้อป้าลุงเด้อ พี่ป้าน้าอาเด้อ สบายดี
ปิด ปิด
ป้าลุง
อ่ะ ปิดบักอะหนัก